สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเข้าไปแล้วจ้าพี่น้องยอกกับบ่มีหยังดอกค่ะเขาตะปา หาเก็บตะผักตะเห็ดละจ้า พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าช่วงนี้เนาะค่ะเนาะเห็ดถึงมันสิออกบ่หลายก็พอได้กินค่ะพี่น้องแต่ยอกกับพ่อละค่ะเห็ดเป็นเห็ดเพิงแม่มดสองดอกค่ะพี่น้อง ดอกยังน้อยๆอยู่เป็นตาแซ่บ <laughs> เจ้าสิไปต้มอู้ใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่าปีนี้ช่วงนี้ยังท่านนี้มีเห็ดใส่ตู้เย็นจักอันเลย <laughs> มีแต่กินจนเบิดค่ะพี่น้องจนสิเบื่อล่ะ <laughs> เห็ดเผิงหวานยังบ่ทันได้ออกไก่สิเบื่อแล้วแต่ว่าเห็ดเผิงหวานออกมาก็กินคือเก่าละจ้ะพี่น้องเนาะค่ะจ้ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันจ้า โทษหลายๆจ้ะพี่น้องบางหันกะ กดผิดจุพ่อปานนันจ้ะพี่น้องดอกน้อยๆจังซี่นี่เอาโลดเนาะค่ะเนาะ แนวมันแสบเนาะค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจังคอยพามาตัดขาเนาะค่ะใส่กระตาซะก่อน <laughs> เพราะว่ามัน มันสั้นนะคะพี่น้อง มันสั้น นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง สูงสั้นจ้ะพี่น้อง ฝนตกมาสองคืนละเด้จ้ะ ฝนตกมาสองคืนแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่กระตกเมื่อคืนก่อนนี่กระตกจ้ะ เมื่อแรกนี่เขาจะว่ากะสิตกอีกจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพามาตัดขาเนาะค่ะเนาะ จ้ะพี่น้องมาตัดขากันค่ะพี่น้อง ตัดขา เดี๋ยวกะสีโยนไปไว้ข้างหลังนั่นแหละจ้ะ เพราะว่า มันตั้งกล้องบ่ได้ <laughs> มันหาหมองตั้งบ่ได้ เดี๋ยวสิแปรรูปเป็นเป็นอันแนวเสียบอีกอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดเพิงเลือดดอกน้อยๆจังเสียแซ่บๆเด้ค่ะพี่น้องเนี่ย โทษได้หลายจ้ะลืมข้าว อันที่ตัดใส่อุ้งมือว่ามันยังได้ค่ะที่ได้เอาไปทิ้งไว้หมองเก่า ให้เพิ่นเป็นเสื้อนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง งามๆอยู่จ้ะ งามๆเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย ได้ละค่ะพี่น้องห้องกระตาสองดอกแหกมานค่ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า พี่น้อง เก็บเห็ดมันปูแล้วก็ลืมไทยพี่น้อง ลืมกดบ่แม่นลืมไทย ลืมกดจ้ะพี่น้องมาเก็บเห็ดเอาเห็ดตำฝน อุ้ย เก็บเอาเห็ดตำฝนค่ะพี่น้อง มันอีหยังนี่ อ๋อ โอ้ยเนี่ย พี่น้องเพิ่นยังบ่ทันได้ออกหลาย เพราะฝนเพิ่งตกได้สองคืน ฝนเพิ่งตกได้สองคืนหมองเก่าเย้าล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็ลืมกด อันเห็ดมันปู เก็บเห็ดมันปูก็ลืมกดนั่งว่า จังว่าโอ้ย อุตส่าห์เว้าซื้อพี่น้องฟังอย่างดี ว่า ถือเห็บกัด ปีนี้น่ะหลายโตแล้วพี่น้องเอ้ยเย้าน่ะ เห็บกกัด มื้อวานนี่ก็ถือกัดตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย อัน แต่ว่าเย้าก็ฉีดยาแล้วล่ะจ้ะเป็นเป็นน้ำถุงผ้ากับบ่จักค่ะพี่น้อง ถุงผ้าเย้ามันยาวนะ เวลาเย้านั่งแล้วมันก็ลากลากกับปลาหญ้า มันก็เลยไต่ขึ้นน้ำถุงผ้า กับบ่จัก จ้ะ แล้ว เฮาก็ไปต่อกันจ้ะพี่น้อง สิละป่า ฝนตกมาสองคืนแล้วจ้ะ ฝนตกมาสองคืนแล้ว เห็ดก็สิออกไปเรื่อยๆแล้วจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เย้า อันบ้านได้ได้เห็ดหลาย เพิ่งจะได้เห็ดบ่กี่ดอก ค่ะยังบ่ทันได้พอแกง จ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้า พี่น้อง จังหนึ่งก็คือจังเห็ดอัน เห็ดอัน ไข่มุกแท้นี่ สีชมพูได้จ้ะพี่น้อง เบิ่งดอกไงมันดู สีชมพูอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เห็ดไข่มุกอีหลีจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่มุกเห็ดไข่มุก พี่ทั้งพี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ทั้งพี่ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ เห็ดไข่มุกเห็ดไข่มุกอีหลี นี่จ้ะพี่น้อง ได้หลายดอกอยู่เดี๋ยวเย้าตัดขาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พี่น้องมื้อนี้เอา โอ้ย พี่น้องมื้อนี้มันเป็นมื้ออีหยังของเย้ากระดอกกระเดียดอกจ้ะ ลืมกดแต่ วิดีโอได้เดี๋ยวนี้ ตัดขาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าสั่นค่ะพี่น้องเบิ่ง ตัดขาเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายคลิปหยังก็ลืมลืมอันนี้จ้ะพี่น้องเบิ่งดู นี่เด้อจ้ะพี่น้อง อันถุงดำๆมันมันหยังดอกค่ะถุงขนมลูก เขาย่างขอกินอยู่พ่อปานนั่น จ้ะพี่น้อง ไปทัวกันจ้ะพี่น้องโอ้ย มื้อนี้ลืมหน้าลืมหลังจ้ะอย่าพึ่งเนาะเดี๋ยวจะเว้าจักหน่อยก่อนพี่น้อง ลืมหน้าลืมหลัง ลืมมื้อเช้านี่ย่างมาแล้วหอดหอดปลาแล้ว ก็ลืม ลืมเอา เอาโทรศัพท์กับอันขากล่องมานำ ก็ถ่ายคลิปบ่ได้ค่ะพี่น้องในย่างกลับคืน มาอีกรอบ ลืมกระตาเห็ดจ้ะพี่น้อง กลับไปเอาไหม มาถ่ายคลิปเห็ดลืมถ่ายเอาเห็ดมันปูโอ้ยลืมหน้าลืมหลังมาถ่ายเอาเห็ดอันนี้ก็ลืมกดโอ้ยพอปานนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ย ไปต่อจ้ะพี่น้องจะเป็นมือยังดอกมือนี่ ต่อจ้ะ แหมพี่น้อง ถือฝนกระตึงขึ้นอยู่ตัวล่ะพี่น้อง ถือฝนกระตึงขึ้นอยู่จ้า เฮ้ย แต่ว่าสิได้เก็บบ่ได้เก็บกับบ่รับประกัน <laughs> บ่รับประกันเจ้าของเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดอกน้อยๆแน่ๆนี่แมนเบิดเลยพี่น้อง ถือฝนกระตึงขึ้นอยู่ ก็มาซ่อมมึง อีกคือเก่าล่ะจ้า หาเลาะซ่อมนานเดี๋ยวเห็นล่ะค่ะพี่น้อง มันพ่นขึ้นมาเอง ปิดไว้ดีอยู่ได้ล่ะให้พ่นขึ้นมา นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ แดดส่องเนาะ นี่เสียงไว้อีกก่อน <laughs> เลือกเอา เดี๋ยวเขาจะมาเอาเก็บเอาเบิดก่อนเออเออเออยุ่งกัด นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ถุงมือบ่ได้เอามาดอกค่ะลืมเอาไปถิ่มใส่อาหารหมา ถิ่มใส่ขนมลูก นี่ นี่จ้ะพี่น้อง แล้วก็สิอ้อมกันย่านเหยียบ ย่านเหยียบมัน นี่จ้ะพี่น้อง ทั้งเปีย โอ้ย จ้ะ จ้ะพี่น้อง ทางผีมีบ่น้อ ทางพี่ไม่อยู่จางท่านใหญ่ๆกำลังสิออกในน้อยน้อยๆกันหลาย ท่านหมูป่าบ่มาดุดก่อนเนาะ เพราะปีที่แล้วหมูป่าดุดจนมุนอุยปุย นี่จ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆเลย ยังบ่ทันได้เคลียร์หลายดอกค่ะ เฮ็ด พ่อนั่นสะก่อนอ่านั่นแหละพี่น้องเห็นบ่ กำลังสิได้ กำลังสิได้แล้วพี่น้อง มันมีเห็ดอันเพิ่งเลือดเคยออกคือบ่ออกเนาะ คือมันแห้งโพดบ่ โอ้ยทางพี่ยังอันนั้นอยู่จ้ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ ตะแปะตะแปะอยู่ สิไงหายบ่บุ อืมสิไงหายบ่ค่ะนี่ นี่ ยังบ่ทันได้ใหญ่ ฮะ หันหยอกกันไปของกันแล้วจ้ะพี่น้อง หยอกกันก็ไปของกันจังว่าบ่อยากให้หยอกกันล่ะค่ะพี่น้อง จ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้องก็ได้อยู่เด้ พ่อนั่นอยู่ นายนายนายโรซี่นาย กัดเสือกอีกแล้วไปต่อจ้ะ สองดอกสามดอกนี่ใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่แล้ว โอ้ยสีกมึงน่ะล่ะ โอ้ยสีกเบิด แม่พี่น้องสีกเบิด หืม กะสี พ่อได้อันนั้นจะได้เนาะพี่น้องเนาะ หาเบิ่งก่อนจ้ะ เฮ็ดถือฝน เฮ็ดถือฝนเฮ็ดถือฝน เป็นจังใดเนาะทางนี้ ถือเคลียร์มื้อนั้นจนแปลนได้ค่ะ ให้เจ้าพ่อสักก่อนเนาะค่ะเนาะ สิพาพี่น้องมารอเบิ่งเฮ็ดอันนั่นแหละคือเก่าละจ้ะ <laughs> เฮ็ดนั่นแหละยามขี้เก่าจ้ะพี่น้อง ไป เบิ่งกันเลยจ้ะ พี่น้องเฮ็ดอีหยังเนาะนี่พี่น้องนี่แม่ เฮ็ดนาแลพี่น้อง เฮ็ดนาแลจ้า อุ้ย <laughs> เบิ่งลูกย่างเตะ เบิ่งลูกกันย่างย่างเตะเสือกของน้ำแน่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือจังส่งคือคือนี่ค่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มีอยู่ มาซุมือก็ได้ซุมือเนาะมองนี่ก็ได้ เมื่อวานก็มาเอาตายขาหักซ้ำ เมื่อวานก็มาได้ค่ะพี่น้องก็ยังได้อีกอยู่ นี่ค่ะพี่น้องอันนี้ก็ถึงขนมลูกดอกนี่ อ่า หาเบิ่งต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งดอกงามงาม อุ้ยงามคัก ป๊าบนี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า โอ้ยโอ้ย ส่งคืออีหยังไตแอวนี่นะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหาอีกตัว พอกันเด้อจ้ะ จ้ะพี่น้อง อันนี้ย่าบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งว่าลูกลูกอัน ดุดขึ้นมาเด้อค่ะพี่น้องอันนี้เป็นห้อยหมูดุดแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย ห้อยหมูดุดเห็ดขึ้นมานี่ค่ะพี่น้อง เห็ดมันก็มาหงายท้องแพ้แว่อยู่นี่แหละจ้ะ อันนี้มันโอ้ยโอ้ยกระตา โอ้ยกระตามันหมุนเนาะ นี่จ้ะ เลือดมันลมเนาะกระตาก็ได้ ห้อยหมูมันดุดขึ้นมา ดุดมันดุดหากินขี้กระเดียนบ่ มันดุดหากินอีหยังบ่เนาะค่ะพี่น้อง จ้ะ ไปกันเลยจ้า จ้ะพี่น้องดอกนี่หงายท้องแพ่แว่อยู่อัน บ่แม่นหมูดุดจ้ะบาดนี้หมาดุดจ้ะ <laughs> เพิ่นหมาดุดจ้ะหมาหมามันอัน อัน มันเคีย มันเคียอิหยังมันหาดมนะค่ะพี่น้อง อีน้อยๆแดงๆนี่ไหม มันหาดมแล้วมันจะอันเคีย เคียนะค่ะพี่น้องแต่มันเคียหาหยังแต่มันหาอีหยังของมันแล้วล่ะ สิล่ะค่ะเนี่ยตั้งเสียตั้งเสียเนี่ยค่ะพี่น้องตั้งเสีย นี่แหม่พี่น้องเบิ่ง ถ้าแม่นหมูกระดุดเก่งคือว่าเด้ตัวนี้ก็ได้ มัน หงึดมันอยู่ โอ้ย ท่านมันอยู่บ้านเฮาได้เนาะ พาไปครัวเนาะพี่น้องเนาะ หมาแนวนี่ อยู่นี่มันครัวบ่ได้นี่ติอยู่นี่ ครัวบ่ได้ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าบ่ให้ครัวเด้นกหนูเขาเจ้าก็บ่ให้ยิงได้อยู่นี่ แต่ตกปลายังใส่บัตรเนาะ ต้องไปเฮ็ดบัตร เดี๋ยวจงคอยสิมาตกปลาได้เนาะ จ้าไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง